คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมอยู่ที่ lsm เก้าสิบเก้า ครับ อยู่ในส่วนของเกมยิงปลานะครับ แล้วเข้ามาที่ค่ายเกม kagaming นะครับ พอเข้ามา kagaming ก็จะเจอหน้าตัวเกมตัวเกมตรงนี้นะครับ ยี่สิบ เกมนะ ยี่สิบ เกมผมก็เกาะติดที่ King of the Pass อยู่นะครับ เพราะบวกอยู่นะครับ ตอนช่วงนี้ มันจะมีทีเด็ดของมันอยู่ครับ ทีเด็ดคืออะไรเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะ หรือใครจะตามเข้ามาครับ ใต้คลิปนี้ครับ มีลิงก์ให้กดนะครับ กดกันเข้ามาได้ครับ มีระบบออโต้ให้เข้าด้วยครับ มีลิงก์ให้เข้าด้วยนะครับ กดกันเข้ามานะครับ เนี่ยมันมีมันมันมี King of the Pass เนี่ยมีทีเด็ดกันอยู่แค่สามตัวครับ มีปลาหมึกปลาหมึกอ่าไม่ไม่มีค่าตาหนึ่งตัวนะ แล้วก็เรือ แล้วก็ปลาหมึกตัวเนี้ยเนี่ยปลาหมึกโจรสลัดหนึ่งตัว ไปดูกันครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจะเป็นเช่นไรครับ มาดูกัน มาแล้วนะครับ ตามนี้เลยนะ นี่ อ่าห้าสิบสตางค์ถึงสิบบาท สิบบาทถึงหนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยถึงหนึ่งพันบาท แต่ละห้องแตกต่างกันนะครับ อ่า เรามีงบแค่นี้ครับ เราไปที่ห้องเลยครับ ซ้ายขวายาวตำแหน่งยิงไปโดน ถ้าโดนแล้วจะเป็นแบบนี้ครับ ไม่เป็นไรครับ อย่าตกใจนะ เหมือนกับว่าเวลาเรายิงแบบสนุกสนุกอยู่นะครับ แล้วปิดกากบาทไป นะ ผมจะเริ่มที่สองบาทนะครับ เริ่มที่สองบาทไปครับ กระสุนจะโดนปลาแค่ในระยะที่ปลาอยู่ใกล้ ตัวปืนเราเท่านั้นนะครับ มันจะไม่ทะลุไป แต่ถ้าเราอยากจะยิงอะไรเป็นพิเศษมันสามารถล็อกได้ คือขวามือตรงนู้นนะครับ ที่เขียนว่าล็อกนะครับ ไปกดล็อกหนึ่งที แล้วก็ไปคลิกที่ตัวปลาหรือตัวเงือกเนี่ยหนึ่งทีครับ มันก็จะล็อกให้เรายิงตัวนั้นเลยครับ ตัวเดียว ไปครับ ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆครับ ยิงไปเรื่อยๆอืมนี่ ก็ยังบวกอยู่ตรงนี้นิดนึงลดไปแล้วไปครับ สาดเข้าไปครับ สาดเข้าไป โอ้ย เป็นไงครับ สายฟ้า ยังไงครับ เรื่อยๆครับไปเรื่อยๆปล่อยไปเลยยิงไปเลยครับรอแค่ตัวปลาหมึกมามันจะมีทีเด็ดของเขาครับ ช่วงนี้เราอย่าไปเล่นจำนวนเงินที่สูงนะ จริงๆแล้วเล่นห้าสิบสตางค์ก็ได้นะครับ ห้าสิบสตางค์ก็ได้แล้วแต่เรานะ โอ้ได้น้อยจังเลย มาต่อไปนี่ปลาหมึกมาแล้วครับขอล็อกไปที่สี่บาทครับปลาหมึกครับไป เรียบร้อยครับได้มาห้าร้อยเห็นไหมครับได้มาแล้วสามร้อยกว่าบาทแล้วเดี๋ยวเรือมาครับเรือล็อกเรือทีครับ ยิงเรือครับ ยิงเรือเรือถ้าระเบิดทีแรกแล้วมันจะระเบิดสองทีนะครับ ยิงไป คือทิ้งอ่ะมันมันไม่มามันไม่ระเบิดคือเราตายแต่ถ้ามันระเบิดทีนึงอ่ะมัน เราก็ได้ตังค์จริงๆต้องระเบิดแล้วนะ อ่านั่นเห็นไหมเดี๋ยวมันต้องระเบิดมาอีกที โอ้นี่ไงครับนี่ไงครับหยุดเลยครับหยุดเลยครับหยุดเลยครับเรามีกำไรมาแล้วครับนี่เห็นไหมครับมีกำไรมาแล้วเจ็ดร้อยหกสิบหกบาทครับจากพันห้านะ คือคือเราบวกแล้วว่าเจ็ดร้อยกว่าไม่จำเป็นจะต้องไปยิงตัวอื่นนะเพราะมันบวกมาแล้วเพราะไปยิงตัวอื่นถ้ามันไม่ตายให้เรานี่เราเสร็จเลยนะเราหายไปเลยนะต้องมาทำใหม่นะครับและทำใหม่ก็ไม่รู้ว่าจะได้เท่านี้หรือเปล่านะครับ มีลิงก์ให้กดครับมีระบบออโต้ให้เข้าตามมันเข้ามาได้นะครับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กันด้วยวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ